สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แพรวพราวโทรขอโทษ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เผยข้อตกลง ถ้ายังอยู่บ้านเดียวกัน จากกรณีเป็นประเด็นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ออกมาบอกว่าเลิกรากับหมอลำสาวแพรวพราวแสงทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ทั้งคู่จะมีลูกด้วยกันโดยสาเหตุมาจากมือที่สามทางฝ่ายหญิง ซึ่งก่อนหน้านี้มีการพูดคุยเคลียร์กันสามคนด้วยและได้ชะฝ่ายมือที่สามอย่างแรงว่าหน้ามึนหน้าด้านรู้ว่ามีลูกมีสามีแล้วยังมายุ่งขณะฝ่ายหญิงก็โพสต์แนวตัดพ้อซึ่งหลายคนก็รอให้เธอออกมาพูดบ้าง ซึ่งแพรวพราวแสงทอง ออกมาไลฟ์สดยอมรับเรื่องคุยกับหนุ่มในวงจริงแต่ไม่ได้เกินเลยเพราะน้อยใจสามีปล่อยปละละเลย ไม่มีเวลาให้ก่อนที่ทางบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะออกมาไลฟ์ชี้แจงโต้พร้อมงัดหลักฐานนาทีจับได้ภรรยาแอบนอกใจกว่าสามเดือน ยังบอกอีกว่าวันนี้ไม่ได้ต้องการแฉแต่มันระเบิดพร้อมประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้บริหารวง ล่าสุดนิลุยชาแนลผู้จัดการวงแพรวแสงทองอัดคลิปชี้แจงว่าพยายามคุยกับแพรวพราวและบิ๊กเพื่อให้เข้าใจกัน โดยอยากให้ทุกคนมาดีกันตอนนี้ยังเสียใจกันอยู่ แต่ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน เรื่องเจ้าภาพที่จ้างก็ยังไปเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ทุกคนยังเสียใจเท่านั้น ตอนนี้โดนโจมตีว่าเราคิดเห็นเป็นใจและไม่ห้ามสารพัดสิ่ง และกระแสยังไม่จบ ความจริงพยายามเยียวยาให้ทั้งสองคนกลับมาดีกัน แต่ใครผิดก็ว่าตามผิดใครถูกก็ว่าตามถูกซึ่งพยายามเคลียร์ใจกันแต่อาจมีทะเลาะกัน โดยเราพยายามช่วยทุกอย่าง เราพยายามทุกอย่างและให้กำลังใจ เมื่อคืนก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้กำลังใจ ฉันก็ช็อกกันเรื่องนี้ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วคงแก้ไขไม่ได้ทำได้แค่เยียวยาใจทั้งสองคนทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา โดยอยากให้สองคนคุยกัน เมื่อคืนก็โทรคุยกันขอโทษกัน โดยแพรวพราวขอโทษผู้ใหญ่บ้านแล้วและตกลงกัน เราพยายามปลอบใจทั้งสองฝ่าย แต่ทั้งสองฝ่ายตกลงจะอยู่ในฐานะพ่อแม่แต่ในสถานะเพื่อนคือไม่คืนดีกัน ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต ให้ต่างคนต่างเยียวยาใจของตัวเองก่อน โดยจะอยู่บ้านเดียวกันเหมือนกัน คนอยู่บ้านเดียวกันเห็นหน้ากันคงมีโอกาสขอโทษ ส่วนตัวอยากให้ทุกคนมาดีกันอยู่แล้ว แต่ต้องอยู่กับใจ ของเราเราก็เสียใจเพราะรักทั้งสองคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ